ต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับ Monza ครับเขาทำฝาของ New D-Max สองพันยี่สิบสี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วย
อ่านี่ฝาเหล็กครับ
อันนี้คือฝาเหล็ก
ครับ
นะครับซึ่งเราเห็นเส้นสายพวกนี้เนี่ยก็คือเราใช้ในการออกแบบ
ครับ ใช่ครับ
ตัวฝาใหม่ของเรา
ใช่ครับ
นะครับนี่คือฝาเดิมๆเลยนะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาดูน้ำหนักกันอันนี้คืออยู่บนตาชั่งนะครับ
อันนี้เป็นสแตนเลสเลยครับ
อันนี้เป็นสแตนเลส
ใช่ครับสแตนเลสเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติแข็งแรงกว่าอลูมิเนียม
เรามาเห็นตรงจุดนี้มันเลยทำให้ผมคิดได้เรื่องหนึ่งทุกวันนี้คนใส่ฝาคาร์บอนเขาจะเป็นห่วงเรื่องฝาบิน
ใช่ครับ ครับ ครับ ผมทำฝากระโปรงมาเนี่ยสิบแปดถึงยี่สิบปีในเมืองไทยนะผมจะรู้ปัญหาเลยว่าทำไมรถซุปเปอร์คาร์วิ่งสามร้อย สองร้อยทำไมเขาไม่บินอ่ะ
สวัสดีครับผม M รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่กับ New D-Max สองพันยี่สิบสี่ กันอีกแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับสายแต่งสายซิ่งนะครับต้องถูกใจคลิปนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่โรงงาน Monza นะครับหรือว่า Monza Factory นั่นเองนะครับถามว่ามาทำไมต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับ Monza ครับเขาทำฝาของ New D-Max สองพันยี่สิบสี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาฝาคาร์บอนสำหรับ New D-Max สองพันยี่สิบสี่ อยู่ครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ครับเราจะพาเพื่อนมาคุยกับเจ้าของสำนักครับนั่นคือพี่ม่อนนั่นเองนะครับมาคุยกันครับว่าสำหรับเจ้าฝาตัวนี้นะครับมีอะไรพิเศษบ้างแล้วก็จะมาดูด้วยว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยติดตั้งยากง่ายขนาดไหนนะครับสำหรับฝาคาร์บอนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยวันนี้มีการเปรียบเทียบด้วยเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ชมครับว่าสำหรับฝาเดิมนะครับที่เป็นฝาเหล็กนะครับจะน้ำหนักแตกต่างจากฝาคาร์บอนแค่ไหนนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกับพี่ม่อนกันครับไปครับนี่ครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่กับพี่ม่อนแล้วสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนรู้จักพี่ม่อนกันดีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเพราะออกสื่อมาหลายสื่อด้วย
ครับครับ
นะครับแล้วก็มาครั้งที่แล้วเรามาเจอที่โรงงานเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับเจ้าตัวใหม่นี่เลย
ใช่ครับ
นะครับเป็น New D-Max ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเปิดฝาโล่งไว้เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำหนักฝาเดิม
อ่าว่าแตกต่างกันเท่าไหร่ระหว่างฝาเหล็กกับฝาคาร์บอนอ่า
ครับ ใช่แล้วนะครับแล้วต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เป็นที่แรกนะครับที่ทำฝา D-Max สองพันยี่สิบสี่ มานะครับที่แรกเลยนะเพราะว่ายังไม่มีใครทำมาก่อนเลย
ครับ ครับ
ด้านหน้ามันก็จะมีส่วนที่มันแตกต่างกันเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ มีพวกไฟ
ครับ
กับกระจัง
อ่า
ครับ
นี่
เฉพาะด้านหน้านะครับ อ่า
มันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะเอาตัว สองพันยี่สิบ
อ่า
มาใส่ได้
ไม่ไฟสองพันยี่สิบสี่ได้
ใส่ไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าเหมือนเหมือนกันแก้มอะไรทุกอย่างเหมือนกันแต่จริงๆมันใส่ไม่ได้
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่แล้วก็สวยมากๆนี่ตัวนี้คือได้มาเร็วมากนะแล้วพี่เขาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทรงเขาไม่ต้องทำอะไรเยอะ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากตัวฝา
อ่า
อย่างอื่นเนี่ยเราสามารถเอามาใส่ได้ด้วยกันเลยไหม
ฝาท้ายคนละทรงกัน ขนาดเท่ากัน
ครับ
แต่ด้วยรูปทรงเขาจะไม่เหมือนกัน
ที่แรกเรานึกว่าแบบว่าถอดฝาท้ายออก แล้วก็ฝาท้ายของเราที่เป็นงานคาร์บอนมาใส่ได้เลยไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ครับ
โอ้ก็ต้องเปลี่ยนต้องรอฝาท้ายตัวใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของเราเตรียมทำมายังไง
เอ่อตอนนี้อยู่ในช่วงการออกแบบครับแต่ไม่นานหรอกครับเพราะว่าจริงการออกแบบของผมเนี่ยผมออกแบบเอง
ครับ พี่ๆเขาเตรียมยกฝาไว้ให้เราดู
ครับ
นะครับอันนี้คือฝาเดิม
อ่านี่ฝาเหล็กครับ
อันนี้คือฝาเหล็ก
ครับ
นะครับซึ่งเราเห็นเส้นสายพวกนี้เนี่ยก็คือเราใช้ในการออกแบบตัวฝาใหม่ของเรา
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนี่คือฝาเดิมๆเลยนะ
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็มาดูน้ำหนักกันอันนี้คืออยู่บนตาชั่งนะครับ
ครับสิบแปดโลครับ
สิบแปดกิโล
ใช่ครับ
นะครับ
เค จี
เห็นฝั่งนี้มันจะต้องมีการเหมือนทำอะไรกับเขาด้วยครับพี่
ครับก็คืออันนี้เป็นดีไซน์ของกระดูกงูเราครับ
อ๋อ
ใช่ครับคือข้อดีของการดีไซน์พวกนี้เป็น M Dynamic
ครับ
เป็นรูปทรง M ครับแล้วก็รับแรงด้วยครับ
อืม นี่คือพี่ใช้ฝาเดิม
ใช่ครับ
มาขึ้นกับตัวที่เราขึ้นแบบไว้
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ เราปั้นอะไรเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็สแกนออกมา
ครับ
สแกนออกมาแล้วก็จะเห็นภาพก่อนแล้วเราก็ถึงมาขึ้นงานจริงครับ
เออทีแรกเราเห็นฝั่งด้านโน้นก็คือเป็นฝาเหล็กเรานึกว่าข้างในนี้ยังเป็นฝาเหล็กไม่ใช่อันนี้คือเราตัดของเดิมออก
ใช่ครับ ใช่ครับแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบทรงของเราไป
ใช่ครับแล้วอย่างฝาหน้าเราเงี้ยฝาหน้าเนี่ยเราจะเขียนแบบมาก่อน
ครับ
เขียนแบบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะปั้นดิน
อื
ซึ่งงานปั้นดินในเมืองไทยอ่ะผู้เชี่ยวชาญหรือคนที่ปั้นดินเนี่ยมันมีน้อยปั้นดินเนี่ยมันมีข้อดีก็คือทำให้งานเนี่ยเห็นมิติถ้าเราปั้นสีโป๊สันอะไรพวกนี้มันจะปั้นอย่างนั้นไม่ได้พูดง่ายงานปั้นดินก็เหมือนการที่เราปั้นพระพุทธรูปอ่ะมันจะเห็นทุกอย่างแล้วก็
ม ครับ เราอยากได้โค้งตรงไหน
ใช่อาตรงไหนยังไง
อ่าความความอ่อนช้อยของมันจะมีเราปั้นดินบนฝาตัวนี้เลยใช่ไหมพี่อ๋ออ่าถ้าเกิด
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับที่จริงมันมีสองระบบใช้เป็น ซี เอ็น ซี กัดออกมาแล้ววางก็ได้แต่ผมว่าปั้นดินอ่ะคืองานชิ้นแรกเนี่ยเราสามารถคุมงานได้หมดทุกอย่าง
อืมก็คือตรงไหนที่เรายังไม่ถูกใจ
ใช่เราแก้แก้ตรงนั้นได้เลยแต่ถ้าเครื่องดีคือความแม่นยำ
ก็สามารถแก้ได้เลยตรงนั้น อืมคือมันจะเป๊ะเหมือนกัน
เป๊ะใช่แต่ความอ่อนช้อยความลู่ลมความที่เรามองอ่ะมันจะไม่ได้
ครับ ฮะ
ครับ
นะซึ่งจริงๆแล้วการออกแบบอะไม่ว่าจะเป็นชุด part รอบคัน
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมเคยไปคุยมาทุกที่เลยนะ
ใช่ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่ายังไงการปั้นดินหรือปั้นเคเนี่ยมันก็จะออกมาแบบได้ถูกใจมากกว่า
อ่าใช่ ถูกต้องครับ
นะครับซึ่งอันนี้คือฝาเดิมจริงๆพี่เขาเอามาทำการปั้นเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ครับฝาใหม่เสร็จเรียบร้อยครับนี่เลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรครับพี่
เป็น เอ็ม ห้า ครับ
เป็น เอ็ม ห้า
ใช่เรียกง่ายๆคือ เอ็ม ห้า Air Force ผมได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินมันเป็นหลักอากาศได้ด้วยเครื่องบินเนี่ยมันมันต้องใช้เกี่ยวกับพวกอากาศมามาช่วย
ฮะ
แล้วก็รูปทรงอ่ะผมว่าเครื่องบินมันเท่ดีผมมีสามสิ่งในการออกแบบของฝาบานนี้นะครับก็คือด้านหน้าต้องแบบดูแล้ว
ครับ
smooth แล้วแล้วต้องเป็นเรื่องราวรับเดียวกันต้องต้องรับรับกันก็คือจากเส้นนี้ต้องวิ่งถึงเส้นหลัง
เนี่ยจากเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจากนี่จะไล่มา
นะครับอ่า ใช่ครับ
จริงๆก็ลงมานี่ได้ด้วยแต่ก็จะมีจุดให้มันเชื่อมต่อกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
อ่า แล้วก็อย่างที่สองก็คือ เส้นข้าง เส้นข้างของผมเนี่ยมิติเงาแสงต้องได้ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบต้องใช้ความรู้ตรงเนี้ยด้วย เพราะว่ามันต้องเอาหลักอากาศด้วยที่ผมเคยเรียนมา แล้วก็สิ่งที่สามคือกองลม
ฮะ
กองลมจะทำยังไงให้มันเท่ แล้วต้องอยู่ในยุค สองพันยี่สิบสี่ อ่ะผมผมให้มองเลยว่ากองลมมันเนี้ย ดูดีๆเหมือนอะไร
เหมือน ถ้าเปรียบเทียบนะถ้าเกิดเป็นรถ
อ่า
ก็จะเหมือนโลโก้ของแมคลาเรนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้ามันก็เหมือนไนกี้ว่าผมไม่แน่ใจ
อ่า อ่าใช่ ใช่ มันได้สองสิ่ง
อ่า
เห็นไหมของผมเนี่ยจะมีเรื่องราวทั้งหมด สามสิ่งเนี้ยจะมารวมอยู่ในฝาของเรา
มันต้องลงตัวด้วยนะ
ใช่ครับต้องไปเรียน
นะครับก็คือหลักๆเลยมีสามข้อก็คือเรื่องของเส้นสาย
ใช่ครับ
ที่จะต้องมีที่มาที่ไป
ใช่ครับ
รับกัน
ใช่
นะครับอย่างเรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ aerodynamic หรือว่าหลักของอากาศพลศาสตร์นะครับแล้วก็เรื่องที่สามก็คือว่าจะต้องมีเรื่องของแฟชั่นเรื่องของยุคสมัยมาเกี่ยวข้อง
ใช่ ใช่ สามคือ ใช่ ใช่ใช่ครับอ่า
นะครับก็คืออย่างตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกไปว่าพวกนี้ตอนนี้ไนกี้ก็กำลังมา
ครับ ใช่ครับ
แมคลาเรนตอนนี้ทุกคนที่เป็นสายรถเนี่ยเขาก็จะเอาแมคลาเรนมาใช้กัน
ครับ ก็คือ ใช่ครับ
นี่อันนี้เป็นที่พี่บอกว่าเป็นทรงกระดูกตัว M
ตัว เอ็ม ครับ
นะครับมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างพี่ตัวนี้
ก็คือ อย่างแรกเลยได้ได้ได้ความแข็งแรง ถ้าสมมติเราทำเรียบเลยปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันมีการให้ตัว
อืม
แต่ถ้าเรามีสันเข้าไปเนี่ย มันเพิ่มความแข็งแรง
ครับ
และอย่างที่สองมันดูเรียบร้อย
กระบะท้ายรถเนี่ยเขาจะมีเป็นลอนสันๆแบบนี้เพื่อที่จะรับแรงปะทะแบบนี้คือสันพวกนี้คือ
มีสันครับ สันช่วยรับแรงใช่ครับ ใช่
ส่วนที่ช่วยในการรับความแข็งแรง
ใช่ และอย่างที่สามคือบ่งบอกเลยครับว่าเป็น M Dynamic Design
อ่านี่แล้วก็อย่างพวกจุดยึดต่างๆตัวนี้
ใช่ครับ
เราจะใช้เป็น
อันนี้เป็นสแตนเลสเลยครับ
อันนี้เป็นสแตนเลส
ใช่ครับ สแตนเลสเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติแข็งแรงกว่าอลูมิเนียม
เรามาเห็นตรงจุดนี้มันเลยทำให้ผมคิดได้เรื่องหนึ่งทุกวันนี้คนใส่ฝาคาร์บอนเขาจะเป็นห่วงเรื่องฝาบิน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
มันจะมีแบบข่าวออกมาเยอะมากเลยว่าเรื่องฝาบินต้องใส่ตัวล็อกฝากระโปรงฝาของเราเนี่ยครับ
ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องใส่เลยครับ
อืม
เพราะว่าผมทำมาเนี่ยพูดตรงปีหนึ่งจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาให้เรา เราผลิตเยอะมาก ยังไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลยอ่ะมันน้อยมาก
อื ม
ที่เจอนะครับ คือการล็อกฝากระโปรง
ครับ คือเหมือนแบบลืมล็อกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ลืมล็อกบ้าง แล้วก็สมมติเราออกจากร้านล้างรถ แล้วเขากดกดไม่สนิทอ่ะ
ครับ อืม
พอกดไม่สนิทมันไม่มันไม่เข้าเกลียว
ครับ
มันไม่เข้าเกียวพอเราขับปุ๊บมันก็เปิด แต่ไอ้คำว่าฝาบินเนี่ยต้องเดี๋ยวต้องแจ้งกันก่อน
ครับ
คือฝาบินเนี่ยก็คือ กระดูกงูกับฝาหน้าต้องแยกออกจากกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองคว่ำก่อนกันนะครับคือต้องบอกก่อนหลักๆเลยของฝาคาร์บอนนะครับมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองชิ้นใช่ไหมพี่
อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ
ก็คือชิ้นหน้าด้านบนแบบนี้
กับชิ้นล่าง
กับชิ้นล่าง
ใช่ครับ
ปัญหาที่เจอเจอกันก็คือ
คือ
มันแยกออกจากกัน
ใช่ แต่ถ้ากระดูกงูกับฝาบนยังอยู่เหมือนกันอ่ะ
ครับ
อันนี้เขาไม่เรียกว่าฝาบินก็คือการ
คือมันเปิดไปไม่ได้ล็อก
เป็นการล็อกที่ไม่สนิทอ่า
อ่า
แต่ลูกค้าจะเข้าใจว่าพี่ฝาบินบอกเดี๋ยวขอดูรูปหน่อย
ครับ
ถ้าดูรูปปุ๊บเรารู้เลยว่าเคสเนี้ยเป็นเคสที่ล็อก
ครับ
ไม่สนิท
อืม
แล้วฝาพวกนี้มันจะวิ่งเข้ากระจกเลย
ครับ
ก็คือตีปุ๊บมันอย่างนี้เลย แต่ถ้าฝาบินอ่ะ
ใช่
ไอ้ไอ้แผ่นเนี้ยมันจะอยู่กับรถ
ยังอยู่ ฮะ
แต่ไอ้ฝาข้างบนอ่ะมันมันหายไปแล้ว
ครับอันนี้มันเกิดจากปัญหาอะไรครับ
มันเกิดจากการ test งานแล้วก็ใช้วัสดุไม่ได้คุณภาพอ่ะคือตรงนี้สำคัญที่สุดเลยในการทำฝาเพราะว่าอะไรไหมประสบการณ์อันนี้จะฟ้องผมทำฝากระโปรงมาเนี่ยสิบแปดถึงยี่สิบปีในเมืองไทยนะผมจะรู้ปัญหาเลยว่าทำไมรถซุปเปอร์คาร์วิ่งสามร้อย
ครับ
สองร้อยทำไมเขาไม่บินอ่ะเพราะตรงนี้มันคือโนว์ฮาวแล้วก็ต้องใช้ของที่ต้องมีคุณภาพที่สุด
ใช่ไหม อืม
เพราะว่าถ้าบินไปเจอมอเตอร์ไซค์
โอ้โหใช่
ดูกันไม่ได้เลยนะครับ
แล้วแม้แต่กระทั่งเจ้าของรถเองเนี่ยสมมติถ้าบินมาปิดปุ๊บแล้วเรามองไม่เห็นถนนเนี่ยแล้วไปเจอสิบล้อเจออะไรนี่คืออุบัติเหตุใหญ่มาก
ใช่ บินปุ๊บ อ่า ใช่ ใช่มันเรื่องสำคัญครับ
ใช่อ๋อก็คืออยู่ที่ขั้นตอนการเพจคือประกบสองชิ้นเข้าด้วยกัน
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับโอเคนี่เราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของฝาคาร์บอนมาเยอะเลยตอนนี้มาดูที่ไฮไลท์ดีกว่าตะกี้ฝาเดิมสิบแปดโลนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าฝาตัวนี้เนี่ยพอเวลาชั่งเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ อ่าครับ อ่า จะเหลือเท่าไหร่
จะอยู่ที่กิโลนี่ครับแล้วตอนนี้ครับทางทีมงานเอาฝาเหล็กออกไปนะครับแล้วก็เอาฝาคาร์บอนใส่ให้เราเรียบร้อย
ครับ
นะครับตอนนี้น้ำหนักอยู่นี่
ครับ
ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดสี่
สิบเอ็ด
เนาะ
อ่าประมาณนั้น
นะครับ
เป็นโลสี่หายไปก็ ห้าหกโล
ใช่โอ้ทีแรกมันสิบแปดเลยนะพี่
ใช่สิบแปดโล
ใช่ไหมอยู่มันหกโลกว่ากับเจ็ดโลเลย
อ่าหกโลเออใช่ใช่ประมาณหกโล
นะครับโอ้ก็เบาไปเยอะมาก
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วอันนี้คือเป็นฝาตัวธรรมดานะของพี่เขามีฝาตัวที่แบบว่าเป็นใช่ไหมตัวนั้นจะหนักประมาณเท่าไหร่พี่
ใช่ครับ ใช่เป็นพีเพกด้วย ใช่ ประมาณเจ็ดโล
เจ็ดโลอันนั้นลงเป็นเป็นสิบเลยนะ
ใช่แต่นั้นมันเป็นเข้าเครื่องออโต้เคฟใช้ระบบเดียวกับซูเปอร์คาร์
ซึ่งตัวนี้เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรใช้ตัวนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ถือว่าโอเคแล้วเพราะจริงๆตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่ขายดีของ
ใช่ครับ
Monza มากที่สุดครับ
ใช่ครับแต่ว่าใครอยากแบบ high-end เลยผมอยากได้กระบะที่เป็น
ครับ
high-end อ่ะก็ไปสั่งเป็น
ครับ
พี พี เอ ซี Autoclave
อ่า
ครับ
นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าจะลดน้ำหนักไปอีกเป็นสิบโลแล้วก็เบาแล้วก็มีความแข็งแรงมากๆด้วยตัวนั้น
ใช่ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับก็คือเข้าเครื่องที่เราเคยพาเพื่อนไปดู
อ่าครับ
สามสิบกว่าล้าน
ใช่ครับ
นะครับนี่อันนี้คือน้ำหนักที่เราได้เห็นกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีมาให้เพื่อนๆได้ชมสองตัวด้วยที่เป็นตัวงานของ
ครับ ครับ
Monza ที่เป็นฝาคาร์บอนนะครับหลายๆคนเห็นตัว
ครับ ใช่ครับ
สองพันยี่สิบสี่ ไปเรียบร้อย
อ่า
นะครับก็บอกว่าเฮ้ยสามารถใส่กับฝาตัว สองพันยี่สิบ ได้ไหม
อ่า
ได้ไหมพี่
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะอะไร
เพราะว่าด้วยเนี่ยเห็นไหมดูดูตรงนี้นะครับ
ฮะ
กระจังหน้าสองพันยี่สิบสี่กับสองพันยี่สิบมันคนละตัวกัน เห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้เห็นไหม
อืม ครับ อ่า
เห็นไหมด้านข้างอ่ะได้
ครับ
ด้านข้างได้เพราะใช้แก้มเดียวกัน
อืม
นะครับ
เพราะอย่างเงี้ยเราจะเห็นแล้วอันนี้เขาจะเรียบเรียบ
ใช่ครับอันนี้สองพันยี่สิบสี่นะ
อันนี้สองพันยี่สิบสี่จะเรียบไปหมดเลย
อ่า ถ้าสองพันยี่สิบก็
อ่าอันนี้แต่นี้เขาที่มีจะนอยจะงอยมา
สองพัน อ่ามีตรงนี้อ่า
นะครับ
ครับ
แล้วความกว้างของตัวเขา
ความกว้างเท่ากันครับ
เท่ากันอ๋อ
ใช่ครับความกว้างเท่ากัน
ดูผิวเผินเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วของสองพันยี่สิบน่าจะยาวกว่า
ครับ อ่า
เพราะว่าเหมือนว่าอันเนี้ยเขาจะมีกระจังหน้าที่มัน
กระจัง ใช่ครับ
อยู่ดีมันหายไป
ใช่แต่อันนี้เขามาเพิ่มที่รถมาเพิ่มที่กระจัง
อ่า อื
เขาเรียกกระจังตัวเนี้ย
ม แต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าจริงๆของเดิมผมว่าน่าจะมาอย่างนี้ถึงนี่เสร็จปุ๊บแล้วค่อยขึ้นมา
อ่าใช่ครับ
ก็คือตรงนี้น่าอยู่บริเวณเดิม
อ่า
นะครับนี่
ครับ
อันนี้ได้เห็นแล้วจริงๆก็ไม่สามารถใส่ด้วยกันได้แน่นอน
ครับ ครับ
นะครับสำหรับใครที่มี สองพันยี่สิบ อยู่หรือว่าใครซื้อรถ สองพันยี่สิบสี่ มานะครับ
ครับ
ไม่สามารถที่จะโยกเอาของ สองพันยี่สิบ มาใส่ได้นะต้องซื้อใหม่เท่านั้น
ใช่
นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้ไหนๆเรามาถึงแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนการใส่ฝา
ครับ ครับ
จริงๆอยากรู้เลยว่าการใส่ฝาเปลี่ยนฝาเนี่ยจากฝาเหล็กมาเป็นฝาคาร์บอน
ครับ
ใส่ยากไหม
ง่ายครับ
ง่ายใช่ไหมพี่
สามนาทีก็เสร็จครับ
สามนาทีเดี๋ยวมาดูดีกว่านี่เดี๋ยวปล่อยเร็วๆเลยมาดูกันว่าสามนาทีจริงไหมครับพี่เดี๋ยวเริ่มได้เลยครับพี่
ครับ
นี่เดี๋ยวมาดูกัน จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราต้องเท้าความไปตั้งแต่ตอนถอดกันดีกว่าพี่ตอนถอดเนี่ยจริงๆมันมีน็อตอยู่แค่สี่ตัว
ครับ สี่ตัวครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็แค่ถอดออกเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
ทีนี้มันต้องมีการตั้งฝาอะไรอย่างนี้ไหมพี่
ไม่ต้องหรอกครับ จริงฝา
อืม
ฝาจริงๆถ้าเรา เราใช้เครื่องตัด
ครับ
ที่เป็น robot มาส่วนมาก ไม่ค่อยมีความแบบไม่ไม่ไม่ค่อยพลาดครับไม่ค่อยพลาด
อืม
ส่วนมากจะเป๊ะ
ครับเพราะว่าเราก็เหมือนอ่า สาม ดี จากของเดิมมาอยู่แล้ว
ใช่ครับแล้วใช้ robot
ครับ
ตัด งานมันก็เหมือนพูดง่ายๆพันบานก็เหมือนกันพันบาน
ครับอืมในเรื่องของการ fitting เลยไม่จำเป็นต้องทำอะไร
ใช่ครับ
นอกจากว่ารถบางคันมีการดัดแปลงมาอย่างบางคันใส่ท่ออินเตอร์เปลี่ยนจุดยึด
ครับ ใช่ครับ อ่าถ้าใส่อินเตอร์อย่างเงี้ยมีเพราะว่าอย่างอินเตอร์บางทีทำแล้วกรเราอะกรเราปกติตรงพอพอใส่อินเตอร์ปุ๊บมันจะมีอย่างเงี้ยมันจะเอียง
อ่า ครับ อ่า ก็เลยทำให้ตัวยึดฝาเนี่ยไม่ตรงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งบางคันเนี่ยแปลงหน้ามา
ใช่ใช่ครับ อ่าแปลงหน้า
แปลงหน้ามานี่ผมว่าน่าจะยาก
ใช่ครับแต่แปลงหน้าถ้าเราไม่ยุ่งกับกรอะไรมากก็ก็เหมือนเดิม
ครับ ฮะ
แต่ถ้าแต่อินเตอร์เห็นผลเลยนะ
ครับ
ถ้าอินเตอร์เปลี่ยนอินเตอร์มาปุ๊บน็อตจะชอบข้างจะเอียงเอียงหมายความว่าตัวตัวอยู่ตรงเนี้ย
อืม
น็อตตรงเนี้ยจะเอียงเอียง
ครับ
ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองปิดครับ
อ่ะเดี๋ยวลองปิดให้สนิท
เนี่ยครับ
นี่แล้วก็ดูครับดูเส้นต่างๆนี่อันนี้คือไม่ต้องตั้งอะไรเลย
ครับ ใช่ครับ
นะครับโอ้โหเข้าหมดเลย
ใช่ครับ
ง่ายมากอย่างนี้คนทางบ้านก็สามารถซื้อสั่งฝาไปแล้วก็ไปติดตั้งติดตั้งเองได้
ครับ ใช่ ได้เลยครับ
อืม
ทำง่ายครับ
มีทริคอะไรไว้สำหรับคนที่จะซื้อไปติดตั้งเองไหมครับ
อ่าโอเค อย่างแรกเราก็ให้รูปดูครับ รูปดู
อืม
รูปดูถ้าสมมติว่ามันสูงเราก็ปรับน็อตมันจะมีเขาเรียกลูกยางให้น็อตตรงนี้จะเป็นยางก็ปรับนิดนึง
ตัวนี้มันจะสามารถ
หมุนได้ครับใช่ครับ
หมุนได้อันนี้ผมต้องจำไว้อยู่แค่นี้โอเคจริงๆลูกยางเนี่ยสามารถปรับสูงต่ำจากตรงนี้ได้เลยนะครับรถทุกยี่ห้อมีเหมือนกันหมด
ใช่ครับ ครับ ได้เลยครับ เมียนเหมือนกันครับ
นะครับ
แล้วก็ ตรงเนี้ยนะครับ ตอนเราขันอะขันน็อตหลวมๆก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนหาตำแหน่งก่อน
อืม
ก็คือเนี้ยมันให้ตัวได้หน่อยนึง
ครับ
มันจะให้ตัวได้นิดนึง
อ่า
สมมติว่ามันกินฝั่งเนี้ยเยอะเราก็โยกมาฝั่งนี้หน่อยหน่อยมันก็จบแล้วครับ
บางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นที่ฝาหรือเปล่าที่ใส่แล้วไม่ตรงตรงนี้มันให้ตัว
ใช่นิดนึง
เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบว่าขยับหน่อยอย่างที่พี่เขาใส่ในแก้ที่ไวเพราะพี่เขารู้
ขยับนิดนึง ใช่เขาเขารู้ตำแหน่งเลยเขาปุ๊บเขาใส่เขารู้เลย
ว่าประมาณไหนใช่ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราเองหรือว่าใครที่มือใหม่ยังไม่เคยใส่ตรงนี้ต้องขยับนิดหนึ่งเพื่อให้มันตรงอันนี้ไม่ต้องมาใส่พวกสายฉีดน้ำฝน
ครับ นิดนึงครับ อ่า
มันอยู่ที่ตัวที่ปัดน้ำฝนเลย
ฝนเลยครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่รถรุ่นเก่าๆตัวเตี้ยหรือว่าเป็นตัวเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะมีสายที่ปัดน้ำฝนมาใส่นี่ก็จะกินเวลาตรงนี้อีกนิดนึง
ถ้าเป็น ครับ ครับ อ่า ใช่กินงานนิดนึง
แต่จริงๆไม่ยากเพราะว่าจริงๆเราก็จะมีเป็นสายมาให้
ไม่ยากครับเพราะ ใช่ เพราะว่าจริงๆช่องพวกนี้เราก็คือทำไงก็ได้ให้ลูกค้าใส่ง่ายที่สุด
ครับต้องบอกเลยว่าฝาเบามากนะ แล้วทีนี้เฮียครับขอสอบถามอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับฝาตัวนี้อันนี้เป็นตัวสูงเนาะสามารถใส่กับตัวเตี้ยได้ด้วยป่ะครับ
ครับ ครับ ได้ครับได้เลยใช่ครับ
ก็คือเป็นทรงนี้เลยใส่กับตัวเตี้ยได้ด้วย
ตรงนี้เลยครับใช่ครับอ่า
ต้องบอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยก็ว่าได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วนอกเหนือจากตัวฝากระโปรงนะครับจริงๆแล้วเขาก็จะมีนี่เลยนะเป็นตัวครอบกระจกนะครับสามารถซื้อได้แล้วตอนนี้มีแล้วเหมือนกันอย่างอันนี้ก็เป็นลาย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เอฟ วัน เหมือนกัน
เป็นดีไซน์ของเราด้วยนะครับ ก็จะเป็นปกติตรงนี้มันจะอ้วนๆใช่ไหมครับเราก็ทำให้มันดูรูลม
ครับ ครับ ให้มันเพรียวมากขึ้น
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยสังเกตดูมันจะมีเว้า
เนี่ยเพราะตรงนี้ปกติตรงนี้มันจะอ้วนๆอย่างเงี้ยครับ
อื
แล้วเราก็ทำลายให้มันลู่ลมขึ้น
ม ครับแต่มันก็สามารถครอบกับของเดิมไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ของเดิมได้เลยครับ
นี่อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
อ่า คู่ละหกพันหรือเจ็ดพัน
อ่าอยู่ราวๆนี้
นะครับแต่ถ้าซื้อฝาคู่กันเนี่ยมันจะมีส่วนลด
อ่ามีโปรด้วยมีโปรพิเศษด้วย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับตัวฝานี่ราคาอยู่เท่าไหร่นะครับเฮีย
ครับ ครับ ก็ฝาก็ถ้าเป็นลาย เอฟ วัน นะครับ
ครับ
อยู่ หมื่นเก้าพัน
อ่า
แล้วถ้าเป็นลายสองอยู่ หมื่นหกพัน ลายเอฟ
ครับ
วัน ก็คือเป็นลายที่เป็นแบบลายใหญ่หน่อยนะครับแต่ถ้า
อ่าก็คือลายนี้คือเอฟ
ลายนี้เลยครับ
วัน
อันนี้แต่ถ้าเป็นลายสองเนี่ยก็จะเป็นลายขั้นบันไดเล็กๆนะครับ
ครับ ครับ
แต่ส่วนมากฮิตกันก็คือลาย
อ่า
เอฟ วัน
นะครับลายสองอยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ ลายสองอยู่ หมื่นหกพัน ครับ
นะครับลายสองอยู่หมื่นหกนะครับตัวคาร์บอนครอบกระจกเนี่ยอยู่มัน
ใช่ครับ ครับประมาณประมาณ เจ็ดพัน หกพัน แล้วกันอ่ะแต่ถ้าถ้าซื้อพร้อมกันก็จะมีส่วนลด
นะครับแต่ถ้า อ่านะครับถ้าใครสนใจอยากได้ก็ทักเข้ามาได้นะครับจริงๆแล้วเดี๋ยวในอนาคตนะครับฝาท้ายใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับ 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 อ่าใกล้เสร็จแล้วครับ
นะครับฝาท้ายเสร็จประมาณเมื่อไหร่ครับ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
ประมาณอีกหนึ่งอาทิตย์เท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับใครอยากได้ก็สามารถสั่งล่วงหน้าไว้ได้เลยว่าจะเอาทั้งฝาหน้าทั้งฝาครอบกระจกทั้งฝาท้าย
ครับ อ่า แล้วก็ฝาท้าย อ่า
นะครับโอเคสำหรับตอนนี้ถ้าใครจะติดตามทาง
ครับ
Monza ครับสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็ทาง Monza เพจแท้ครับ แล้วก็
ครับ
Monza Thailand แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของ Monza ทั่วประเทศครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายมีทั่วประเทศจริงๆภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้มีครบหมดเลย
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจริงๆแล้วทาง Monza เนี่ยไม่ได้ทำแค่เฉพาะคาร์บอนสำหรับรถยนต์เท่านั้น
ใช่ครับ
นะครับมีเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์
ใช่ครับคาร์บอนไลท์เหมือนพวกกาลาดอะไรพวกนี้ครับ
นะครับมีทั้ง ครับมีสุขภัณฑ์ด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็สามารถเข้าติดตามได้นะครับโอเควันนี้ก็พาเพื่อนมาชมครับนี่เลยเป็นฝา
ครับ ครับ
New D-Max สองพันยี่สิบสี่ เจ้าแรกในประเทศไทย
ครับ
นะครับใครอยากได้ฝาคาร์บอนก็สามารถเข้ามาซื้อ Monza ได้เลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมกับพี่มอนต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ